ตีห้าขากลับแล้วนะครับ ห้านาฬิกาครับ สี่สิบแปดนาที ขอบคุณ ผู้นำ ในทุกๆเช้าในทุกๆวันที่ออกปั่น นะครับผมเองก็ เพิ่งปฏิวัติตัวเอง ได้เป็นวันที่สองติดต่อกัน หลังจากที่ ห่างหายไปนาน เพราะเรื่องของสุขภาพ คนเคยออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ พอห่างไปมันก็รู้สึกว่ามัน ท้วมขึ้น มันกินแล้วไม่ค่อยย่อย มันรู้สึกว่า มันอืดๆมันฝืดๆมันขาดความคล่องตัว นะครับ ทางออก มีทางเดียว คือออกทางเข้า นะครับ แน่นอนที่สุดคือการออกกำลังกาย สุดยอดสุดยอด ฮะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆนี่คือสีสันและบรรยากาศบางช่วงบางตอนของ เราชาวตีห้าคนรักปั่นคนรักสุขภาพ ในเช้าวันพฤหัสบดีสีส้ม แปด มิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกแล้วนะครับ ครึ่งปีแล้ว ขอให้ ทุกท่าน มีสุขภาพดีตลอดปีและตลอดไป นะครับ